สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันพุธกลางสัปดาห์เนาะ ก็บังเอิญมีโอกาสได้ไปออกรายการ TikTok Live นะครับของน้องท่านหนึ่งเนาะซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับเนาะ ก็ในนั้นก็มีคำถามเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งก็ดีนะครับทำให้ผมได้ประเด็นหลาย ๆ อันนะครับ ที่อยากจะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ แล้วก็เผื่อคนใน TikTok Live วันนั้นเนี่ย ได้มาเห็นคลิปนี้จะได้เข้าใจที่เห็นเป็นภาพจริง ๆ นะครับ เพราะว่าผมเนี่ย เล่น TikTok ไม่เป็นนะครับ คุณหมอท่านอื่นเขาเล่น TikTok มี member กันเป็น มีสมาชิกกันเป็นเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับเนาะของผมนี่ ยี่สิบสอง คน นะครับ จึงไม่สามารถไลฟ์ได้เนาะแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ อาจจะไม่ได้ชำนาญตรงนี้ที่สุดนะครับ อาจจะชำนาญในแพลตฟอร์มอื่นเนาะประมาณนี้ ก็คำถามที่ผมว่าน่าสนใจและเคยพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมาย้ำให้เราได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของ กระดูกอ่อนทางการแพทย์อะที่ใช้ใช้กันเนี่ยมันมาจากไหนนะครับเนาะ ภาษาอังกฤษคือ why where does costal cartilage allograft come from นะครับ cartilage แปลว่ากระดูกอ่อนนะครับ allograft ก็คือ graft เนื้อเยื่อที่เอามาจากคนอื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อเยื่อเราเอง เช่นซี่โครงเราเองเนี่ย เราเรียก autograft auto คือของเราเอง allo คือของชาวบ้านเขานะครับเนาะ งั้นซี่โครงอันนี้ costal แปลว่าซี่โครงกระดูกอ่อนซี่โครง ที่เอามาจากคนอื่นเนี่ย เอามาเอามาได้ยังไงจากไหนนะครับเนาะก็เดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ กดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่างที่กดได้ให้กับ DRK Channel ของเราด้วยนะครับ ดูโลโก้สีน้ำตาลทองอันนี้เป็นสำคัญเลยนะครับเนาะไปดูกันในเนื้องานเนาะ ก็ CostalCartilageAllograft นะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบนะ allograft แปลว่าเนื้อเยื่อที่เอามาจากคนอื่นนะครับ cartilage แปลว่ากระดูกอ่อน costal แปลว่า ซี่โครงนะครับเนาะก็คือกระดูกอ่อนซี่โครงที่เอามาจากคนอื่น คำถามคือ ทำไมเรามีซี่โครงเราเองเราไม่ใช้นะครับ มันก็จะมีเหตุผลของมันเองนะครับเนาะซึ่งเดี๋ยว เล่าให้ฟังไปก็จะเข้าใจนะครับเนาะคือประเด็นคือถ้าเรามีของเราเองพอเนี่ย นะครับเราคงใช้ของเราเองเป็นหลัก แต่บางคนอาจจะประเด็นที่หนึ่งคือว่าเคยใช้ไปแล้วนะครับ แล้วก็มีปัญหาที่ต้องแก้จมูกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกระดูกอ่อนมัน ทำไปแล้วข้างหนึ่งก็ไม่อยากเจ็บอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะก็เลยไม่อยากเอากระดูกอ่อนของตัวเองอีก อันที่สองคือไม่อยากเจ็บตัวนะครับ อันที่สามคือ downtime เนี่ยมันนานกว่าเคสปกตินะครับ ก็เลยไม่อยากทำจากซี่โครงตัวเอง ก็จะเอาซี่โครงของอื่นนะครับเนาะ งั้นแปลเป็นไทยได้ว่า คือการเอาเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนนะครับ มาจากผู้บริจาคที่เป็นมนุษย์นะครับ เพราะเอาคงจากสัตว์ไม่ได้นะครับเนาะ ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับเนาะ ก็มีคนถามนะครับว่าเอามาจาก เพื่อนเราได้ไหมนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับ มันก็คงไม่ต่างจากกรณีคนที่เขาขายไตซึ่งในบ้านเราได้ถือว่าผิดกฎหมายเนาะก็มันจะมีขั้นตอนในการตรวจเช็คยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับเนาะ ซึ่งจะต้องผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียด สมมติว่ามี ผู้เสียชีวิตนะครับบริจาคร่างกายให้กับทางโรงพยาบาลใช่ไหมครับซึ่ง วงเล็บนี้ก็ต้องเป็นโรงพยาบาลของรัฐนะครับเนาะชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ก็เอาไปใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเขาเรียกว่า tissue bank นะครับก็มีกระดูก นะครับเอาไปเป็นตัวอะไรนะ เข้าเข้าสู่แบงค์ tissue bank tissue คือเนื้อเยื่อแยกชนิดไปเลยใช่ไหมครับกระดูกอ่อนใช่ไหมครับกระดูกใช่ไหมครับหรืออาจจะเป็นผิวหนังนะครับที่เราไปใช้ต่อได้ นะครับเนาะอันนี้คือศพที่เสียชีวิตมา มามามาสักพักนึงไม่ใช่ศพสดที่เราเอาหัวใจเอาอะไรไปแล้วนะครับนั่นก็คือเอาไปแล้วใช่ไหมฮะสมมติถ้าเขาบริจาคหัวใจ บริจาคร่างกายให้แล้วเนี่ยใช่ไหมไอ้ที่มันเอาไปใช้เลยก็เอาไปใช้เลยแต่บางส่วนที่เอาไม่ไม่ได้สามารถใช้เลยได้เช่นกระดูกอ่อนผิวหนังใช่ไหมครับเราก็อาจเข้า เก็บไว้ใน tissue bank คำถามคือศพทุกศพหรืออาจารย์ใหญ่ทุกคนเนี่ยเราไม่สามารถ อ่า อ่า เอามาใช้ได้อาจจะต้องมีการคัดกรองก่อนนะครับคัดกรองที่ว่าหมายถึงว่าเราอาจจะต้องตรวจประวัติอย่างละเอียดก่อนใช่ไหมครับประวัติเลือดมีปัญหาอะไรไหมมีโรคติดต่อร้ายแรงทางกระแสเลือดหรือเปล่าเช่นคนไข้เป็นตับอักเสบหรือเปล่าคนไข้มีเลือด เอช ไอ วี หรือเปล่าหรือเป็นซิฟิลิสโรคติดต่ออย่างอื่นในกระแสเลือดอะไรไหมเนี่ยถ้ามีเรื่องพวกนี้เราก็คงใช้ ศพอาจารย์ใหญ่ส่วนนั้นเนี่ยมาทำอะไรไม่ได้นะครับเนาะนี่คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเอาออกมาแล้วเนี่ยก็ต้องผ่านกระบวนการที่สองคือเอามากระบวนการฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อก็จะมีสองแบบนะคือที่ทำพร้อมกันก็คือฆ่าด้วยน้ำยา ที่ต้องแช่นะครับกับการฉายแสงนะครับทำให้เชื้อโรคที่ปนเปื้อนหรือแม้กระทั่งเซลล์ที่เป็นเม็ดเลือดขาวที่เป็นเซลล์ที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันเนี่ยมันตายไปให้หมดนะครับการเอามาใช้ก็จะได้ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สรุปก็คือว่า กระดูกอ่อนทางการแพทย์ที่เรามาใช้ในการเสริมจมูกเนี่ยนะครับเอามาจากผู้บริจาคที่เป็นมนุษย์ที่เสียชีวิตแล้วเป็นส่วนใหญ่นะครับเนาะแล้วก็จะต้องผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับทั้งประวัติตรวจเลือดนะครับแล้วก็มี ระบบการฆ่าเชื้อที่ถูกต้องตามหลักการนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องทำในสถาบันนะครับที่มีการรองรับนะครับเนาะคือจะต้องมี check in check out ตรวจแบบฟอร์มอย่างละเอียดนะครับว่า บริจาคโดยใครแล้วเอาไปใช้กับใครนะครับเนาะมันคงไม่ได้แบบซี้ซั้วเหมือน เอ่อเปิดใน เอ่อออนไลน์ออนไลน์มาออนไลน์ตลาดออนไลน์นะครับแล้วก็ไปซื้อขายแบบนั้นมันคงไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เนาะซี่โครงที่ใช้ก็ประมาณนี้ ถ้าซี่โครงเสริมจมูกก็อาจจะประมาณแถวๆนี้เท่านั้นเองแต่มีบางคนนะครับที่คนไข้ บาดเจ็บสูญเสียทรวงอกทั้งอันเลยนะครับก็ต้องใช้ซี่โครงทั้งแผงเนี่ยแล้วก็ยกแผงได้เลยนะครับเนาะ ไปปลูกถ่ายได้นะครับก็มีคนทำกันนะครับ เมื่อไหร่เราจะใช้กระดูกอ่อนจากคนอื่นนะครับในเมื่อเราใช้ของตัวเองได้นะครับข้อแรกก็คือว่า autograft ไม่พอก็คือกระดูกอ่อนของตัวเองไม่พอ พวกนี้จะมักจะเกิดในรายที่ทำจมูกแบบ open ไปแล้วนะครับใช้ซี่โครงไปแล้วใช้หลังหูไปแล้วนะครับใช้ผนังกั้นกลางของจมูกไปแล้วแล้วเกิดมีปัญหา ต้องมาซ่อมแซมใหม่นะครับงั้นมันไม่มีอะไรจะเหลือจะให้ทำแล้วนะครับก็ต้องเอาซี่โครงที่เป็น allograft คือ กระดูกอ่อนจาก ผู้บริจาคมาใช้นะครับเนาะ กับแบบที่สองคือ คนไข้ไม่อยากใช้ซี่โครงตัวเองนะครับก็มีบางรายนะครับที่ไม่อยากใช้ซี่โครงตัวเองนะครับเนาะก็อยากใช้ซี่โครงของ ของบริจาคนะครับของที่เป็นจากบุคคลอื่นนะครับ อันที่สามคือคนไข้ไม่อยากพักฟื้นนานนะครับเราก็ต้องยอมรับว่าการเอาซี่โครงเนี่ยมีแผลตรงใต้ชายโครงเนี่ย ระยะเวลาเจ็บแล้วพักฟื้นเนี่ยจะค่อนข้างนานกว่าเคสที่ไม่ได้ใช้ซี่โครงตัวเองแน่นอนหายใจ ลึกๆก็เจ็บนะครับไอก็เจ็บนะครับเนาะกว่าจะหายดีก็ต้องมีอย่างน้อยสองถึงสี่อาทิตย์นะครับคือเกือบเดือนเลยนะครับ คำถามที่น่าสนใจนอกจากว่าเอามาจากไหนแล้วนะครับอีกข้อนึงที่สำคัญคือ แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงมันต่างกันไหมแล้วความปลอดภัยทางการแพทย์อ่ะ มันจะต้องกินยากดภูมิเหมือนเราย้ายไตย้ายตับมาหรือเปล่านะครับเราไปดูกันนะครับ ก็เปรียบเทียบเห็นตารางเลยนะครับอันนี้กระดูกอ่อนตัวเองถ้าเราจะใช้นะครับนี่กระดูกอ่อนจากบุคคลอื่น ในแง่ความสวยงามก่อนนะครับผลที่ได้ไม่ต่างกันนะครับเปรียบเทียบในระยะยาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยุบการเอียงการเบี้ยวหรือหรือการติดเชื้อ ความสวยงามไม่แตกต่างกันนะครับเนาะ ที่สำคัญที่สุดคือข้อที่สองเนี่ยภูมิต้านทานที่มีดีต่อต่อกระดูกอ่อนนะครับแตกต่างกันไหมนะครับกระดูกอ่อนเราเองนะครับมันไม่มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเนื้อเราเองแค่ย้ายที่งั้น ปัญหาเรื่องภูมิต้านทานต่อ ต่อกระดูกอ่อนของเราเองมันไม่มีนะครับเปรียบเทียบกับสิ่งที่เอามาจากกระดูกอ่อนชาวบ้านเขาเนี่ยมีไหม ปรากฏว่าเราค้นพบว่ากระดูกอ่อนที่เอามาจาก ผู้บริจาคเนี่ยมันจะมีปรากฏการณ์อันนึงเรียก immune privilege นะครับก็คือว่าตัวภูมิคุ้มกันเนี่ยไม่สามารถเข้าไปในเนื้อกระดูกอ่อนได้นะครับเนาะเขาเรียก immune privilege เพราะนี้จึงไม่มีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของผู้รับบริจาค นะครับต่อคนไข้เนาะก็คือสรุปก็คือปลอดภัยเหมือนใช้ซี่โครงตัวเองนั่นเองนะครับแล้วข้อที่สามคือความปลอดเชื้อสูงไหมนะครับก็คือของตัวเองเนี่ยสูงมากแน่ๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ของกระดูกอ่อนจากบุคคลอื่นเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับ นี่คืองานวิจัยเนาะ นี่คืองานวิจัยและนี่คืองานวิจัยสูงมากๆเพราะอะไรเพราะหนึ่งมันมี screening ที่ชัดเจนเนาะ screening ประวัติ screening ผลเลือดนะครับแล้วก็มีการฆ่าเชื้อด้วยการฉายแสงมีการฆ่าเชื้อด้วยการใช้ สารเคมีในการล้างและทำความสะอาดนะครับเก็บในสถาบันที่เชื่อถือได้ในโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงนะครับเนาะ ประมาณนี้ก็สบายใจได้นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างเนาะที่เราใช้ เอามาใช้ในการทำ จมูกคนไข้นะครับเนาะ มาเป็นซองแบบนี้อันนี้ก็ฆ่าเชื้อมาแล้วนะครับเนาะ แล้วเราก็ทำความสะอาดเนาะ มาหั่นเป็นแผ่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการนะครับเนาะ แล้วก็เอามาใส่อันนี้เราก็จะมานี่เป็นตาคนไข้เนาะอันนี้จมูกปากอยู่ด้านนี้นะครับเนาะ แล้วก็มาทำเป็น septal extension extension graft ก็คือใส่ ผนังกั้นกลางนะครับให้ปลายจมูกตั้งขึ้นเพราะเดี๋ยวนี้ทรงนิยมมันจะเป็น slope แล้วก็ปลายพุ่งนะครับเนาะมันก็จะต้องใช้วิธีแบบนี้นะครับเนาะ ก็สามารถทำเคสได้สวยงามได้สวยงามได้เนาะตามภาพ หลายๆคนในที่นี้ก็แต่งงานมีลูกไปแล้วนะครับเนาะ จบเนาะสรุปสั้นๆ คือกระดูกซี่โครง กระดูกอ่อนซี่โครงทางการแพทย์มาจากไหนนะครับ ก็คือมาจากผู้บริจาคที่เป็นมนุษย์ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับเนาะซึ่งต้องผ่านกระบวนการคัดกรองประวัตินะครับ ตรวจเลือดนะครับ แล้วก็เอามาฆ่าเชื้อจากการฉายแสงนะครับ การจะการการใช้สารเคมีฆ่านะครับ เก็บในสถาบันที่ มีชื่อเสียงมีที่เป็นที่รับรองของรัฐนะครับเนาะมีประวัติการเช็คอินเช็คเอาท์ของตัว กระดูกอ่อนชัดเจนว่าโดยใครไปหาใครนะครับเนาะก็ไม่ต้องกังวลนะครับ มันไม่ใช่แบบ อารมณ์ซื้อขายไตอะไรอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับเนาะแล้วก็ความปลอดภัยทางการแพทย์สูงมากนะครับ เทียบเท่าการใช้กระดูกอ่อนของตัวเองเลย นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกันต่อกระดูกอ่อนที่เอามาจากคนอื่นนะครับ งานวิจัยก็ชัดเจนอยู่แล้ว และผลระยะยาวในแง่ของความสวยงามก็พอๆกับใช้ซี่โครงตัวเอง นะครับ ก็เล่าให้ฟังนะครับจะได้สบายใจในเคสหลายๆเคสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคสที่ทำ open มาแล้วใช้ซี่โครงตัวเองแล้ว แล้วก็มีปัญหานะครับ แล้วจำเป็นต้องใช้ซี่โครงชาวบ้านเขานะครับ ก็ปลอดภัยในการใช้นะครับ ไม่ต้องกังวล นะครับ สุดท้ายนะครับ ก่อนแยกย้ายกันไปขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไว้ในหัวใจพลโลด้วยนะครับ หนึ่งช้อนต่อวันบำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ สองถึงสาม ช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ